พร้อมแล้วเชิญแนะนำตัวเลยค่ะ
พวกเราทีม Assault Area
พวกเรา ทีมฮาราจูกุ
ตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับกัปตันทีมทั้งคู่ดีกว่านะครับ
ค่ะ
ปรบมือกับกัปตันทีมนะครับ
เชิญเลยค่ะ
โอ้โห แค่เริ่มต้นก็ไม่ยอมกันแล้วครับคุณผู้ชม
นี
โอ้
่
ชื่ออะไรแนะนำตัวคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ชื่อนาจี้ค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
หนูชื่อน้ำมาเมนะคะ
อะไรนะอะไร
โมเมนตี้ครับถ้าเกิดพร้อมแล้วแผ่นป้ายหลังเปิดเลยครับ
เลือกเลยค่ะน้องโมมีนะคะได้หัวข้อที่ว่าเป็นแฟนคนแรกเนี่ยภูมิใจกว่าแน่นอนค่ะ
และน้องนัตตี้ของเรานะครับคนสุดท้ายน่าจะภูมิใจมากกว่า
ส่วนกัปตันฝั่งนี้ไม่ทราบว่าทีมงานจ้างมาเท่าไหร่เพราะโพสท่ายังกับนางแบบมืออาชีพ
โมเม
คนที่เป็นแฟนคนแรกน่าภูมิใจกว่าค่ะคนแรกพิเศษที่ว่าเขาเป็นคนแรกที่เราได้เลือกและเป็นคนที่ทำให้เรารู้จักคำว่ารัก
กัปตันทีมอีกฝั่งหนึ่งนี่เขาไม่ธรรมดานะ
คนนี้ก็ไม่ธรรมดาค่ะผู้หญิงจะยอมแพ้ผู้หญิงส่วนเราผู้หญิงเราต้องอย่ายอมแพ้เขาค่ะ
การที่เป็นคนแรกไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปอยู่แล้วค่ะเป็นคนสุดท้ายดีที่สุดนะจ๊ะ
คิดว่าเราเนี่ยเป็นคนสุดท้ายของแฟนตัวเองหรือยังอ่ะ
ตอนนี้ยังไม่ขอบอกดีกว่ามันเดี๋ยวเดี๋ยวข่าวมันจะรั่วไหลอะค่ะ
โอ้
ยังไงก็ ช่วยเชียร์นัตตี้ด้วยนะจ๊ะเพื่อว่าจะได้พิชิตกลุ่มนั้นให้ได้จ้ะเพราะว่านัตตี้ทำเต็มที่ค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ได้ข่าววันนี้ดูเด็ดเผ็ดมันอีกแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ครับคุณหมอครับไม่ธรรมดากับตันทีมทั้งคู่นะครับหัวข้อสนุกครับเป็นคนรักคนแรกกับคนสุดท้ายคนไหนน่าภาคภูมิใจกว่ากันนะครับ
อ่า
โอ้เลือกยากมาก
โหน้องๆวิเคราะห์สนุกแน่
วันนี้ต้องติดตามให้ได้ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเชิญคุณหมอไปพักก่อนเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เชิญครับคุณหมอครับผมเป็นคุณหมอครับ ขอทีมพี่เลยแล้วกันนะครับ Assault Area ขอเสียงปรบมือนะครับ
เชิญเลยค่ะ
แฟนคนแรกน่าภูมิใจยิ่งกว่าแฟนคนสุดท้ายนะคะเขาอะทำให้เรารู้จักกับคำว่ารักค่ะทำให้เราได้รู้จักเกี่ยวกับความสวยงามของความรักเป็นประสบการณ์ของชีวิตของเราค่ะ มีความภาคภูมิใจกับเขาว่าเขาเป็นคนแรกของเราและเราก็จะมอบแต่สิ่งดีๆให้เขาตลอดไปนะคะ
아무도 관심 없지 뭐.
아무도 관심 없지 너의 구
คนแรกที่เราจดจำเขาไว้ตอนนี้หรือว่าจะเป็นอดีตไปแล้ว แต่ในอนาคตนะคะคนรักคนแรกก็จะอยู่ในใจของเราตลอดไปค่ะ คนรักคนสุดท้ายบางครั้ง รักกันแรกๆหลังๆจืด ต้นๆอาจจะหวานสักพักไปสักพักมาตบตีกัน เลิกร้างหย่ากันไปได้ก็มีกันนะคะ ว่าคนผู้ชายเนี่ยดีๆหายากมาก มองมองอยู่อย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าใครดีใครเลวใครชั่วไม่รู้เหมือนกันนะคะ
รักครั้งแรกนะคะ จะน่าภูมิใจมากกว่ารักครั้งสุดท้ายค่ะเพราะรักครั้งแรกเราคือคนแรกของเขา แต่รักครั้งสุดท้าย ไม่ทราบว่าเขาจะผ่านใครมาบ้าง ผ่านอะไรมาบ้าง รักครั้งแรกถึงดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
เขาบอกรักแรกฝังใจนะคะ แต่อีกในหนึ่งเป็นคนรักคนสุดท้ายก็เจ๋งกว่าเป็นไหนๆค่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไง ทีมฮาราจูกุจะขึ้นมาบอกกับเรากันนะคะขอเสียงปรบมือให้กับฮาราจูกุด้วยค่ะ
วันนี้นะจีก็ต้องออกมาโจวาทีกับกลุ่มหนึ่งก็คือแฟนคนแรกแฟนคนแรกดีตรงไหนคะ แฟนคนสุดท้ายต้องดีกว่าอยู่แล้วดีกว่าอยู่แล้วยังไงรักแรกดีเสมอไปเหรอไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ ถึงคุณจะภูมิใจว่าเป็นรักคนแรกของเขาแต่คุณคิดดีแล้วเหรอถ้าเกิดคนที่คุณรักครั้งแรกเนี่ยทำให้คุณเสียใจถึงกับต้องแบบกระโดดตึกตายกูต้องอะไรอะไรอย่าไม่รู้เรื่อง รักครั้งแรกนะคะเปรียบเทียบกับผงชูรส เพราะอะไรรู้ไหมก็แค่แบบให้รสกลมกล่อมแป๊บแป๊บ อะไรอ่ะกินแป๊บเดียวก็อิ่มแล้วก็ ออกมา รักสุดท้ายนะเปรียบดัก ต้นไม้ที่ยืนต้นแล้วพร้อมที่จะให้คนรักของเราเนี่ยเข้ามาดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินแล้วก็ทำเกษตรอินทรีย์ เมื่อกี้บอกว่ายอมไปรักคนแรกใช่ไหมดีกว่าไปรักสุดท้ายที่แบบต้องผ่านอะไรมาแล้วคุณจะยอมไหมล่ะกับคนที่คุณรักแล้วอยู่กับเราไปตลอดชีพอะ confirm ว่ารักสุดท้ายดีที่สุดค่ะ
ทีมนี้ไม่ธรรมดาแล้วก็สูสีกันทั้งสองทีมเลยนะคะแต่ว่าก็อยากจะรู้อกรู้ใจกองเชียร์หลังห้องเหมือนกันเดี๋ยวขอพี่ภูมินะคะช่วยไปสำรวจหัวใจของน้องๆหลังห้องด้วยค่ะ
คนแรกคนสุดท้ายใครน่าภูมิใจกัน
คนแรกครับ รักเขาแล้วครับ
ครั้งแรกดีกว่าประทับใจมากที่สุด
กำลังนั่งคุยกับผู้ชายพอดีเลย
คุยกับใครอยู่นะคะ
คุยกับพ่อค่ะ
คุยกับพ่อ
เราอยากจะเป็นคนแรกหรือเราอยากเป็นคนสุดท้ายของเขา
คนสุดท้ายค่ะ
คนแรกนี่เราได้เป็นคนที่ทำให้เขารู้จักคำว่ารักหรือเปล่า
ไม่สนใจอ่ะไม่สนใจอ่ะ
ไม่สนใจเหรอคะเพราะฉะนั้นคนแรกคนสุดท้ายอะไรดีกว่ากัน
คนสุดท้ายค่ะ
โอเค ขอบคุณนะคะ ลอง search กันดีกว่าครับทุกคนที่นี่
ค่ะ
ใครที่คิดว่าคนแรก น่าภูมิใจกว่า ยกมือขึ้นครับ
มีไหมคะ
ใครที่คิดว่าคนสุดท้าย
โอ้
ลืม
เห็นน้องๆบอกว่าคนสุดท้ายดีกว่าแต่ว่าจะดีกว่าจริงหรือเปล่าอันนี้ต้องมาขอคำคิดเห็นนะคะจาก Love Tutor ของเราเลยค่ะคุณหมอพันศักดิ์ค่ะ
ว่าในอดีตเนี่ยนะครับมีความเชื่อว่าผู้หญิงนั้นรักเดียวใจเดียวเมื่อรักผู้ชายคนไหนแล้วก็จะรักตลอดไปส่วนผู้ชายนั้นมักจะโรเรหลายรัก เพราะฉะนั้นผู้หญิงทุกคนจึงอยากจะเป็นคนสุดท้ายว่าให้หยุดที่เธอนี่แล้วนะไม่ผ่านไปที่ไหนแล้วส่วนผู้ชายนั้นเนื่องด้วยความเป็นรู้สึกที่เป็นผู้ชายอยู่เนี่ยก็อยากที่จะเป็นคนแรกอันนั้นเป็นลักษณะเฉพาะผู้ชายแต่เมื่อโลกมันเปลี่ยนไปปัจจุบันนี้ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยสิทธิเท่าเทียมกันนะ แล้วถ้าเกิดมองเดี๋ยวนี้จะถามว่าปัจจุบันผู้หญิงผู้ชายใครเจ้าชู้มากกว่ากันคำตอบนะครับเท่าๆกันแล้วครับ เมื่อเท่าๆกันแล้วผู้ชายก็มีสิทธิ์ที่จะโดนผู้หญิงบอกเลิกรักได้ใช่ไหมครับ ผู้ชายก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นทางผ่านผู้หญิงเหมือนกันใช่ไหมครับไม่ใช่ผู้หญิงเป็นทางผ่านผู้ชายอีกแล้ว เพราะฉะนั้นปัจจุบันเราจึงเห็นไหมครับเมื่อให้ยกมือเนี่ยทุกคนอยากจะเป็นคนสุดท้ายไม่อยากจะเป็นคนแรกหรือไม่อยากจะเป็นทางผ่านอีกต่อไปแต่ถ้าเกิดน้องจะทำให้ได้ดีที่สุดน้องเป็นคนแรกและคนสุดท้ายกันแล้วกันน่าจะดีที่สุดจริงไหมครับ
จะเป็นคนแรกหรือว่าคนสุดท้ายไม่สำคัญนะคะสำคัญอยู่ที่ความรักจริงใจที่บริสุทธิ์ที่มีให้แก่กันและกันนั่นเองค่ะ